สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาทั้งหมดนะครับเข้าสู่การเรียนในรายวิชา ความรู้เบื้องต้นในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะเรียนในหัวข้อบทที่ 6 ครับ เรื่องโปรแกรมแบบวนรอบทำซ้ำนะครับ พวก while นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะสอน 2 หัวข้อก็คือหัวข้อคำสั่ง while loop นะครับ แล้วก็ do while นะครับ ถ้าเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ โอเค เริ่มแล้วนะครับนักศึกษา เข้าใจคำว่าวนซ้ำไหมครับ วนซ้ำคืออะไร คำสั่งที่มันมีอะไรบางอย่างทำให้มันวนไปเรื่อยๆอ่ะ คือคุณต้องทำจนกว่าจะจบเงื่อนไข ยกตัวอย่างเช่นใครดีอะ วันนี้หยกมาไหม หยกกินข้าวมาไหม เมื่อเช้า ไม่กิน งั้นผมสั่ง statement ถ้าหยกยังไม่ได้กินข้าว นี่คล้ายๆ if เลย หยกต้องกินข้าว หยกก็กินข้าวไป แล้วคำสั่งก็จะไปถามว่า พอทำจนเสร็จปุ๊บก็ให้หยกบวก1ก็คือกินข้าวไป1จาน แล้วก็ขึ้นไปถามว่าหยกกินข้าวแล้วหรือยังกินข้าวมากกว่า1จานไหม ตอนนี้หยกกินข้าวไปแล้วจานนึงถูกป่ะ มันก็หลุดจาก while แต่ถ้าผมแบบสั่งคำสั่งว่าหยกต้องกินข้าว5จานเนี่ย หยกก็กินข้าวไปจานที่1ถูกป่ะ หยกก็ต้องวนไปกินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกอ่ะ อันนี้คือสมมุตินะนี่คือคุณหยก ผมยาวด้วย ไม่ใช่หนวดนะ ตอนนี้หยกกินข้าวไปกี่จาน 0จานถูกป่ะ เพราะยังไม่ได้กินอะไร ผมสั่งว่า y จะต้องทำหยกจะต้องกินข้าวทั้งหมด5จาน แล้วตอนนี้หยกกินข้าวไปยัง ยัง มันยังไม่เข้าเงื่อนไขเลย เอ้ย มันเข้าเงื่อนไขเลย เพราะว่าหยกยังกินข้าวไม่ถึง6จาน หยกก็จะต้องทำอะไร เยสก็คือใช่ ต้องทำตามเงื่อนไขก็คืออะไร กินข้าว พอกินเสร็จแล้ว มันก็คือเป็นจานเท่าไหร่ จานบวกบวก ก็คือจานข้าวจานที่1ที่กินไป มันก็จะวนกลับไป ถามว่ากินข้าวถึง6จานหรือยัง กินข้าวไปแล้วกี่จานตอนเนี้ย กี่จาน ตะกี้0กินข้าวไปตรงเนี้ย1จานจานบวกบวกถูกไหม แล้วก็ขึ้นไปถามตรงเนี้ย ตอนนี้กินข้าวไปกี่จานละ จาก0ก็ต้องเป็นอะไร1จาน อ่ะแต่มันยังครบ6ยัง ลงไปครับ อ่ะกินไปอีก กินคราวนี้จะเป็นจานที่เท่าไหร่แล้วครับ จานที่2จานที่2ถึง6ยัง อ่ะกินต่อ กินจบแล้ว กินไปกี่จานละ3 3ครบยัง อ่ะกินต่อ จานที่4แล้ว4ครบยัง อ่ะกินต่อ กินจนจบก็จะได้จานที่5นี่มันเท่ากับ6ใช่ไหม อ่ะกินต่อ อ่ะกินไปกินจนบวกบวกปุ๊บจะได้จานเท่ากับเท่าไหร่6พอยัง พอแล้วเงื่อนไขเป็นเท็จละไป เงื่อนไขนี้ อาจจะนอนอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะอันนี้คือ while ครับมันจะมีในส่วนของการกำหนดว่าจะต้องทำทั้งหมดกี่ครั้ง แล้วก็จะต้องมีการเพิ่มจำนวน ถ้ามันไม่มีไอ้จานบวกบวกนะ ทำไปอนันต์นะนึกออกไหมมันต้องมีการ มีเงื่อนไขให้มันหลุดจากเงื่อนไขนะครับ while คือแบบนี้ครับ while คือการเช็คเงื่อนไขก่อน แต่ do while คือ do แปลว่าอะไรทำ มาถึงก็คือทำก่อนเลย ไม่สนใจเลยทำไปก่อนแล้วค่อย while ที่หลังนะครับมันจะสลับกัน while เนี่ยคือคุ้นเคยกันดีเหมือน if อะเช็คเงื่อนไขก่อน คุณอยู่ในเงื่อนไขยังวะ ถ้ายังทำ นะครับส่วน for ก็จะเป็นคำสั่งอีกประเภทหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรียนอาทิตย์หน้า นะครับ อ่ะคำสั่งแบบ while นะครับ while ก็คือจะมีเขียนว่า while วงเล็บ condition condition ก็คือเงื่อนไขที่ถูกกำหนดขึ้น อย่างตะกี้คืออะไร หยกต้องกิน if ก็คือจานข้าวต้องเป็นไง มากกว่าหรือเท่ากับ6นะครับ statement คืออะไรวงเล็บปีกาเปิดปิดก็คืออะไรเงื่อนไขในการทำคำสั่งการประมวลผลนั้นเช่นการกินข้าวอะไรเงี้ยนะครับ โดยทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้อะไรครับเน้นย้ำนะครับ อยู่ภายใต้อะไรเนี้ยเขาเรียกอะไร ปีกกานะครับ และ1ครั้งจะต้องมีโปรแกรมไปตรวจสอบเงื่อนไขว่าเป็นจริงไหม ถ้ามันเป็นเท็จก็จะต้องยุติการทำ loop นั้น โอเคไหม เมื่อกี้สอนไปแล้วนะครับ นี่เลย อย่างตะกี้ที่ผมยกตัวอย่างก็คือหยก ถูกไหม หยกกินข้าวกี่จานครับ ต้องมากกว่า เท่ากับ6ถูกไหม ไม่ดิต้องเท่ากับเลยแหละ เพราะตะกี้เราเซตคำว่า6นะครับ หยกกินข้าวไป6จานนะครับ ต้องเท่ากับ6เลย จานข้าวต้องเท่ากับ6ไม่สิ จานข้าว ต้อง ใช่ เงื่อนไขก็คือจานข้าวต้อง6จานนะครับ ถ้าไม่ใช่มันน้อยกว่าเงี้ย ก็จะต้องบวกจริงไปเรื่อยๆ คำสั่งที่1 2 แล้วก็จานข้าวบวกบวกเงี้ย นะครับ บวกไปเรื่อยๆ จนมันหลุดจากเงื่อนไขนะครับ ข้อแรกครับ เดี๋ยวเราจะให้ทำนะครับ ข้อนี้ง่ายมากเลย มันคล้ายๆกับจานข้าวที่คุณทำเลยนะครับ โจทย์เดียวกันเป๊ะก็คือ สมมุติว่าอันนี้เรามาเริ่มกันก่อนเลย ผมจะเรียกทีละคนครับ บรรทัดนี้คืออะไรครับ เอาใครดี เจ๋งมากไหม อะไรครับ บรรทัดนี้ หัวข้อครับ การประกาศเมนครับ ถูกต้องครับ ง่ายสุดละ ไอ้ส่วนตรงนี้ทั้งหมดเราเรียกว่าอะไรครับ body แม่ใครไม่รู้ตอบ เก่งมาก ไม่ทันละ ท็อป อันนี้คืออะไรครับ บรรทัดนี้
อ่า คำสั่ง
อะไรครับ บรรทัดนี้
ตัวแปร
ตัวแปรที่ชื่อว่า
D
digit digit ก็คือตัวเลข digit นะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า digit แล้วไอ้ตัวแปรตัวนี้เป็นชนิดอะไรพอบอกได้ไหม integer คือจำนวน เต็ม แล้วตัวแปรตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0 โอ้โห สุดยอด แหม อันนี้ของใหม่ละ ผมขอไม่พูด เอ้ย ผมขอพูดเอง ก็คือใช้คำสั่งเหมือนกับ2อาทิตย์ที่แล้วเราใช้คือ while อาทิตย์นี้คือใช้คำว่า while ครับ ปกติเราใช้ if ใช่ไหม อันนี้เป็น while นะครับ while แล้วก็วงเล็บเปิดปิดก็คือ condition ก็คือ digit จะต้องมีค่า เขาเรียกอะไรอะมากกว่า หรือเท่ากับ9นะครับก็คือมีค่าเท่ากับ9ขึ้นไปอ่ะมันถึงจะหลุดจากเงื่อนไขแต่ถ้า มันน้อยกว่าเงี้ย digit มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ9อยู่ตอนนี้นะครับ มันก็เป็นไง digit ตอนนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอนนี้0 0มันมีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ9ไหม เลข0มันน้อยกว่า9ไหม น้อยกว่ามันก็เลยเป็นไง เข้าเงื่อนไขนี้ถือว่าเงื่อนไขเป็นจริง ก็เป็นไงครับ แสดงข้อความที่ชื่อว่าอะไร แสดงข้อความอะไรครับอันนี้บรรทัดนี้ แสดงข้อความตัวแปรแล้วก็ขึ้นแล้วก็ ln slash ln ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ โดยไอ้ %d ก็คือตัวแปรเนี่ยก็คือตัวแปรที่ชื่อว่าดิจิตอล บรรทัดแรกของมันก็คือจะขึ้นว่า0เสร็จแล้วบรรทัดนี้ก็คือ digit บวกบวกก็คือจะจาก0ก็จะกลายเป็นอะไร บวกบวกก็จะกลายเป็นอะไรครับ1มันก็จะวนขึ้นไปตอนนี้เป็น1แล้วนะมันก็จะวนขึ้นไปตรงนี้ จาก0ตอนนี้ digit มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1 1น้อยกว่าหรือเท่ากับ9ไหม มันก็ถือว่ายังอยู่ในเงื่อนไข มันก็ปริ้นอันนี้ออกมา %d ของ digit ตอนนี้เท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่ครับ1บรรทัดต่อมา digit เท่ากับเท่าไหร่2แล้วมันก็ส่งค่าขึ้นไป วนไปเรื่อยๆเป็น0 1 2 3 4 5 6 7 8พอถึงรอบที่8ครับ สมมุติรอบที่8แล้วนะ ส่งขึ้นไปปั๊บ digit 8น้อยกว่าหรือเท่ากับ9ไหม น้อยกว่าอยู่ถูกไหม มันก็จะต้องปริ้นเลข8ออกมาถูกไหม printf เลข8พอเลข8 digit บวกบวก จาก8บวกบวกกลายเป็นเท่าไหร่9แล้ว9 digit น้อยกว่าหรือเท่ากับ9ภาพตรงนี้เลข9มันทำงานไหม มันจะทำงานไหม อ้าวเนี่ยผมจะถามว่ามันจะหยุด output อะมันจะหยุดมันจะ0 1 2 3 4 5 6 7 8มี9ไหม หรือมีแค่8คิดดีๆคิดดีๆ digit เนี่ย ตะกี้มันเลข8ถูกป่ะพอมันแสดงผลค่าเลข8ออกมา อย่างที่บอกครับคำสั่งมันเป็น n เป็น10ทำให้เงื่อนไขเนี่ย เป็นเท็จจึงต้องออกจาก loop ทำซ้ำทั้งหมด10รอบก็คือรอบที่ digit มีค่าตั้งแต่0จนถึง9นะครับ โอเคไหมไม่เชื่อลองรันดูครับ นี่ครับเห็นไหม มันจะออก0จนถึง9เพราะว่า รอบที่9มันน้อยกว่าเท่ากับ9อะครับ นี่ครับ n เป็น10ทำให้เงื่อนไข digit น้อยกว่าเท่ากับ9เป็นเท็จจึงต้องออกจาก loop มันต้องเท่ากับ10ว่างั้นเถอะเอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องมากกว่า9นะครับมันถึงจะหลุดนะครับ พอเก็ตไหมครับ หรือให้อธิบายใหม่ งั้นเอาใหม่กันดีกว่า เผื่อไม่เคลียร์นะครับ ตัวแปรมีชื่อว่าอะไรครับ int ไม่ใช่ตัวแปรชื่อว่า digit นะครับเป็นชนิดอะไร int นะครับตัวแปรมีค่า0นะครับ while เมื่อ digit มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ9นะครับถ้ามันยังอยู่ในเงื่อนไขนี้มันจะเป็นไง แสดงค่า0ออกมาก่อน บรรทัดนี้คือแสดงค่า0บรรทัดนี้ digit บวกบวกมันจะค่ามันของมันคือเท่าไหร่ แล้วมันก็จะวนขึ้นไป ถาม แบบนี้เรื่อยๆถูกไหม มันจะวน loop ขึ้นไปนะครับ มันก็จะวนเป็น0 1 2 3 4 5 6 7 8พอรอบที่8มันก็แสดงผลออกมาตรงนี้ว่า8มันจะบวกบวกมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่9 9 เท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ 9 ไหม ก็ยังถือว่ายังทำงานนะครับ มันก็เลยแสดงค่าเลข 9 ออกมา พอมาแสดงค่าเลข 9 ออกมา บรรทัด digit บวกบวกตอนนี้เลขจากเลข 9 มันกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวแปรมันจริงๆ 10 10 น้อยกว่าเท่ากับ 9 ไหมครับ มากกว่าแล้ว พอมันมากกว่า 9 เป็นไงครับ มันรันได้ไหมครับ มันก็จบโปรแกรมแต่เพียงเท่านั้นเลยนะครับ โอเคไหมครับ ข้อ 2 ครับ factorial ครับ factorial รู้จัก factorial ไหม n factorial อะครับ วิธีในการทำงานของข้อนี้นะครับ ก็คือตัวแปรเนี่ยมันจะมีค่า 2 ค่านะครับ ก็คือ fact 1 กับตัวแปรที่รับนะครับ บรรทัดแรกมันจะขึ้นข้อความว่ากรุณาใส่ค่า positive number ค่าตัวเลขบวกอะไรก็ได้ลงไป อาจจะใส่ 5 อย่างเงี้ย บรรทัดนี้คือรับค่าจากคีย์บอร์ด scanf นะครับจำได้ไหม scanf รับค่าจากคีย์บอร์ด เป็นตัวเลขเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่ออะไรครับ เอา a ครับ เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่ออะไรครับ ตัวแปรอะไรครับ scanf เนี่ย เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่าอะไรครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า วงให้สักขนาดนี้ อ่ะ วิธีของมันก็คือ n มากกว่า หรือเท่ากับ 1 ไหม ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ 1 ก็คือทำนะครับ ถ้ามันเป็น 0 เมื่อไหร่เลิกทำว่างั้นเถอะนะครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมใส่ 5 ไป n เท่ากับ 5 n แรกนะ n เท่ากับ 5 มันมากกว่า 1ไหมมากกว่าไหม พอมันมากกว่า มันก็คือ factorial เท่ากับ 5 คูณด้วย factorial ตอนนี้ 5 คูณ 1 fact ค่าก็จะออกมาเท่ากับ 5 เสร็จแล้ว n ลบลบ 1 ก็คือจะเป็นเท่าไหร่ 4 เสร็จแล้วก็แสดงค่า printf %d ออกมา %d ของอะไร ของค่า factorial อนุมานได้ว่ามันจะ ลบคูณไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนะผมให้ดูงี้ ถ้าผมใส่ 5 ไปมันจะเป็นอย่างนี้ครับ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายค่ามันจะออกมาที่ 120ไม่เชื่อลองรันดูครับ ลองเลยครับ factorial ครับ ข้อนี้ง่าย คุณจะใส่ไปเท่าไหร่ มันก็จะคูณแบบ factorial ครับ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ไปเรื่อยๆ คุณใส่ 6 มันก็จะเป็น 6 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1อย่างที่บอกถ้าคุณก๊อปโค้ดมาฟันหนูตรงนี้คุณแก้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับคำเครื่องหมายคำพูดนะครับ ถ้าคุณแก้ครบมันก็รันได้นะครับ เสร็จแล้วกดรันนะครับ มันจะถามว่าให้ใส่ positive number อาจารย์ใส่ 5 กด enter มันคือ 120 เห็นไหมครับ มันคือ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ไปเรื่อยๆ นะครับ อย่างที่บอกนะ n มันมากกว่า 5 มันก็เลยได้ตัวแรกคือ 5 แล้วตอนต่อมา 5 ลบคูณ 4 เสร็จแล้วมันก็จะเป็น 4 คูณ 3 แล้วต่อมามันจะเป็น 4 คูณ 2 คูณ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ ลองทำดูครับ แล้วลองใส่ตัวเลข factorial โชว์เลย อยากให้หนูไล่ดีๆ โอเคป่ะ การทำงานมันตอนสอบ หรือแม้แต่ตอนสอบแลบมันจะถามว่ามันจะวนทั้งหมดกี่รอบเนี่ยว่า 0 1 2 3 4 อะไรเงี้ยนะครับ อยากให้ดูเรื่องพวกนี้ดีๆนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นบท